สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์อ๊อดเผยผลตรวจวัตถุปริศนาปั๊มบาร์โค้ดเลขตรงวันเกิดตายหลังเผาศพ ล่าสุดอาจารย์อ๊อดได้เปิดเผยผลการตรวจชิ้นวัตถุปริศนาซึ่งใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการตรวจพิสูจน์โดยระบุว่าเฉลยแล้วนะครับกระดูกบาร์โค้ดไม่ใช่กระดูกแต่อย่างไรอาจารย์อ๊อดต้องขอบคุณบริษัทโคแอกกรุ๊ปที่อนุญาตให้ใช้เครื่องกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดและวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุกระดูกบาร์โค้ดมีองค์ประกอบของซิลิคอนและออกซิเจนเป็นหลักซึ่งไม่ใช่องค์ประกอบหลักของกระดูกมนุษย์และยืนยันด้วยเครื่องมือนี้ว่าไม่ใช่กระดูกจริงๆครับเราได้ทดสอบเทียบกับตัวกระดูกจริงอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นกระดูกของผู้วายชนที่อยู่ในเตาเผาศพเดียวกันพบว่ากระดูกอีกชิ้นนั้นมีองค์ประกอบหลักของแคลเซียมและออกซิเจนเป็นหลักรวมถึงฟอสฟอรัสและมีเกลือโซเดียมซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักที่อยู่ในกระดูกจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ